ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมนะคะ ที่พรีเมียมยูสคาร์อุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะอ้อมจะมีรถนะคะสวยๆนะคะ เป็นซิตี้นะคะ สีเทาคันนี้มาให้ชม เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เรามาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ฮอนด้าโลโก้ Honda ตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าชุบโครเมียมตรงนี้ด้วยนะคะ กระจังหน้าโครเมียม หลอดไฟนะคะอ่าเฉียวสวยนะคะค่ะสำหรับไฟเลี้ยวนะคะ จะมีอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้งทั้งสองด้านเลยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะแม็กแท้จากโรงงานนะคะ ขอบ สิบห้า ค่ะ เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยค่ะค่ะสำหรับด้านหลังนะคะอ่าด้านหลังก็จะมีคันนี้นะคะ จะมีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็อ่าไฟท้ายสวยหลอดใหญ่เลยนะคะ แต่ตอนนี้จะเป็นเป็นหลอดไฟแบบเป็นแบบไส้เนาะแบบแล้วก็มีโลโก้ Honda ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็คิ้วโครเมียมสวยเลยนะคะอ่าเรามาดูภายในช่องเก็บสัมภาระกันค่ะอ่าสำหรับภายในตรงนี้นะคะ กว้างมากแล้วก็อาจะมีเป็นเหมือนเป็นกำมะหยี่นะคะ สวยเลยนะคะ ใช้เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะนะคะ กว้าง เรามาดูภายในตัวรถกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง คันนี้นะคะจะมีจอให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น ปุ่ม ปรับ แอร์ Auto ด้วยนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยก็จะมีปุ่ม รับสายวางสายตรงนี้ให้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีตรงจะมีปุ่ม power outlet นะคะให้แล้วก็เป็น ยู เอส บี ให้ตรงนี้สองจุดเลยนะคะอ่าแล้วก็จะมีเป็นคันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม push start นะคะอ่าปุ่ม push start ในส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีครีมนะคะทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วอย่าพลาดนะคะ ใครที่สนใจ Honda City หนึ่งจุดห้า V Plus คันนี้รุ่นปี สองพันสิบหก นะคะ จากราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลดไป ห้าหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง สามแสนแปดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ พรีเมียมยูสคาร์ อุดรธานีทั้งสองสาขานะคะ สาขาโนนสูงหรือสาขานาดีค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ